สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งกับสนุกกับมือถือ Channel นะครับวันนี้เรามาดู วิธีการ เพิ่มความสามารถและความเร็วให้กับเน็ตมือถือง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้แอปนะครับ เข้าไปดูวิธีการกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ตามผมมาเลย วิธีการเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าของผมก็จะปัดมือถือลงมาด้านล่างนะครับแล้วเข้าไปที่ฟันเฟือง มุมขวาด้านบนนะครับคลิก เมื่อเปิดฟันเฟืองขึ้นมาแล้วการตั้งค่าเข้ามาแล้วให้เข้ามาที่ การเชื่อมต่อนะครับ เมนูแรกเลยนะครับการเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi Bluetooth โหมดการบินการใช้ข้อมูลคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากเข้ามาที่การเชื่อมต่อแล้วนะครับให้เลื่อนขึ้นมานะครับ มาที่เมนูเครือข่ายมือถือครับคลิกเปิดขึ้นมาสำหรับเครือข่ายมือถือ หลังจากนั้น ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ชื่อ Access Point นะครับ เมนูนี้นะครับคลิกเข้าไปครับ ใครใช้อินเทอร์เน็ตของค่ายไหนนะครับซิมไหนก็เลือกอันนั้นนะครับ สำหรับเครื่องนี้ของผมใช้อินเทอร์เน็ตของ True อยู่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาในเมนูแก้ไข Access Point แล้วนะครับ ให้เลื่อนหาคำว่าการติดต่อนะครับ คลิกเข้าไปที่เมนูการติดต่อครับคลิกครับ ตรงนี้แหละครับเป็น กุญแจสำคัญที่เราจะเพิ่มความเร็วให้อินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้ การตั้งค่าอันเดิมก็คือไม่ระบุนะครับให้เรา ติ๊กถูกที่ แอล ที อี นะครับ หลังจากนั้นให้ติ๊ก ถูกของไม่ระบุออกนะครับติ๊กครับ แอล ที อี นะครับก็คือ Long Term Evolution นะครับเป็นระบบ สี่จี นะครับซึ่งพัฒนามาจากระบบ สามจี นะครับ หลายๆท่านยังไม่รู้แล้วก็ไม่เคยตั้งค่าตรงนี้นะครับรวมทั้งตัวผมเองด้วยพอทราบแล้วว่าต้องตั้งตรงนี้ด้วยก็ เอาเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับเท่านี้เองนะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราก็จะเร็วและสมบูรณ์ในระบบของ สี่จี นะครับคลิกขั้นตอนสุดท้ายคือคลิกตกลงด้านล่างครับ คลิก คลิกย้อนกลับได้เลยนะครับ แล้วก็ลองเปิดเครือข่ายมือถือดูตอนนี้ผมเชื่อมต่อโดย Wi-Fi นะครับ ผมจะเปิดเครือข่ายมือถือด้วยการปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าระบบ สี่จี ของเราไวขึ้นไหม เห็นไหมครับว่า สี่จี ขึ้นมาแล้วลูกศรขึ้นลงด้านล่าง ก็จะโชว์ขึ้นมาเต็มรูปแบบนะครับ ลองทดลองวิธีนี้กันดูนะครับ แล้วก็ใครได้ผลอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ว่าเร็วขึ้นมากขนาดไหน ขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกับคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ ฝากกดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ พบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆ สนุกกับมือถือ Channel ครับ สวัสดีครับ